ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ ผม Fahad Gamer.TV และวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิว shader นั่นเองเนาะนะครับผมใน Minecraft Bedrock Edition เวอร์ชัน 1.17.40.06 นั่นเองนะครับผมในส่วนของ shader นะครับผมก็จะเห็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็น map ที่ทุกคนคุ้นเคยนั่นเองเนาะ ถือว่าสวยงามมากใบไม้ขยับนะครับผมในส่วนของก้อนเมฆผมก็แม่คะแนนนะครับผม นี่นะครับผมมีเงาของตัวเองด้วยนี่เงาอ้วนมากเลย โคตรอ้วนเลยเงาโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใต้น้ำกันดีกว่าเนาะใต้น้ำก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกลางคืนดีกว่าเนาะโอ้ยดูน้ำดิ โอเคในส่วนของตอนกลางคืนเนาะก็ถือว่า สวยมากเลยดูพระจันทร์ดิว้าว นี่แสงสีสวยมากเลยนี่ก็ จะประมาณนี้นั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแตกไฟล์กันเลยดีกว่าว่าเขาแตกไฟล์แล้วย้ายไฟล์ยังไงนะครับผมพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป โอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาใน EX File Explorer แล้วนะครับผมให้ก่อนจะเข้ามานั่นเองเนาะก็ให้เรากดเข้าไปที่เปอร์เซ็นต์เลยครับผม หลังจากนั้นนะครับไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็เลื่อนหาเลยนะครับผมที่เราโหลดมาก็คือ TDPC นั่นเองเนาะ shader นะครับผมนี่ไฟล์ตัวนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับผมให้เรากดค้างนะครับผมแล้วก็กดเพิ่มเติม กดแตกไฟล์ไปที่ กดตกลงครับผม ฟึบ แล้วเราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะได้แฟ้มตัวนี้มาเนาะแล้วก็กดเข้าไปนะครับผมนี่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมให้เรากดออกมานะครับผมแล้วก็กลับมาที่เดิมนั่นเองเนาะแล้วก็กด คัดลอกนะครับผมไม่ใช่ครับ กดค้างแล้วกดเพิ่มเติมนะครับผมกดย้ายไฟล์ไปที่ นะครับผมย้ายไฟล์ไปที่ เกม com.mojang resource pack นะครับผมนี่ กดตกลงครับผมปุ๊บมันก็จะย้ายไฟล์ให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับผมให้เราเข้าไปในเกม Minecraft กันเลย โอเคแล้วเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ shader ตัวนี้นะครับผมนี่ถือว่าสวยงามเลยใช่ไหมครับผม ก็หากใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้แก่ Fahad Gamer.TV ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะครับผมชื่นชอบวิดีโอไหนในช่องเรานะครับผมก็สามารถกดติดตามเอาไว้ได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับ episode นี้ขอจบเพียงแค่นี้กันแล้วกันลาไปก่อนสวัสดีครับผม